หนึ่งร้อยหกสิบบาท
สวัสดีค่ะ พบกับเราในช่องงามโชค Family ค่ะ วันนี้พี่เจียวจับน้องอาบน้ำนะคะวันนี้
มานี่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 เลย
คุณตาก็โรยเช็ดตัวให้อยู่นู่นนะ
มานี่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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย หนาวหนาวพี่เจียวหนาวหนาว ล้างหน้าให้หนูหน่อย โอ้ย หนาวหนาวไปแล้วไปแล้วไปแล้ว คุณตาจับเช็ดอยู่นู่น ใคร เหลือใครอีก เหลือใครอีก นะคะ
ได้ หกสิบบาทไหม
เอาไปเลย
อือหือโอ้ยกระโดดออกแล้วนะ กระโดดออกแล้ว หนูหนาวหนูหนาว หนูหนาวหนูหนาวโอ้โหดูพี่เจียวแปรงถูเลยแล้วลูก โอ้โหดูพี่เจียว แหมไอ ออก โจโจ้ลบ
มานี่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  มานี่มานี่มานี่
เออ โอ้ ไปแล้วไป
มานี่มานี่มานี่
ไปแล้วไปแล้วมานี่มานี่โอ้ยลื่นลื่นลื่น
ลื่นเนาะ
มานี่แล้วมานี่แล้ว อุ้ยอุ้ย อุ้ยมาเช็ดตัวก่อน มาเช็ดตัวก่อนเร็วๆโอ้โหโอ้โห เอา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 วิ่งตามวิ่งตามไป ไป
มานี่มานี่
เอาเหมือนแม่เขาเลยนะเนี่ย ตัวเมียด้วยนะคะเออ โอ้โห นี่ก็จะเป็นแชมพูที่คุณครูต้อมส่งมาให้นะคะ จะหมดแล้ว
มันมัวแต่สงสารพวกมันเนาะ โอ้แกเจ๊งจ้าไปเนาะ
อืม เออเอออะไรอะไรอะไรอุ้ยดูดูก็ทำดูก็ทำ
มานี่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 
เออ
มานี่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 
<laughs>
อะไรเนี่ยมือไปซะ
ตาบอกว่าล้างหน้าหน่อย
มันจมน้ำมันค่อยจมน้ำอ่ะ
<laughs> จมน้ำ พี่เจียบอกว่าเหมือนคนจมน้ำ ดู
บอกให้บอก
นู่น อุ้ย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  อุ้ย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  อืมอืมอืมไปแล้วไปแล้ว เหลือใครเหลือใครยังไม่ได้อาบ มามามาแล้ว อือหือ
เอาผิดไปหนาว
อายอายอาย
เอาน้ำมันเยอะแดง
หนูหนาวพี่เจียหนูหนาวโอ้โหแต่ละคน แต่ละคน อือหือ
ทางโลกนะ
ดูหน้าเขานะ โอ้โหโอ้โห
นั่นนะทางโลก
อุ้ยอุ้ยลอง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 ล้างหน้าหน่อยจับล้างหน้าหน่อยครับ
นั่งการตรังตัว โอ้นี่
เออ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  อยากไปแล้วอยากไปแล้ว
ไปเลย
โอ้โอ้โอ้วิ่ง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 
ไปตัวหนึ่งมา
หมดแล้ว
ไปตัวหนึ่งไปเลย
นั่นน่ะนั่นน่ะ
ใช่ ลัง
หมดแล้ว ทีนี้กันล้างยังไงที่จะดินจะช่วย
ล้างหมดแล้วใช่ไหม โอ้โหวิ่งตามยายนู่นโอ้ดูตัวนั้นสิแล้วไปเคลออะไรมานะ
เล่นดินเอง
<laughs> โอ้ เอ็งอาบน้ำยังไงไปเปื้อนดินมาแล้วนั่น เออหือเออหือ เออดูค่ะ โอ้โหพี่เจียวอุตส่าห์อาบน้ำสระ ผมให้อย่างดี ดูแต่ละคนมอมแมมเลย เอ้ย
เดี๋ยวน้ำขึ้น
นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งติดตามในช่องงามโชค Family กันด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กับ น้องๆหมากันด้วยนะคะผมสวัสดีครับ อืมนมชดมาแล้วอุ้ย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  โหดู <laughs>